หมดเลยนะครับ
จริงเหรอคำเดียวเหรอ
หมดเลยเหรอจริงเหรอเบส
อืม
เผ็ดเลยนะ
อยากกินต่อ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อย่างนี้
มา
สองลูกใช่ไหม
สองลูกอะไรสอง
กระเทียม
ฮะ
กระเทียมเอ็นส้มตำ
สองเม็ด
2 เม็ด
เอาไม่เผ็ดมาก3 เม็ดก็ได้นะ
โอเค
แบบไหนคือไม่เผ็ดอ่ะ
แม่เผ็ดก็คือนี่แหละหอมๆกระเหลี่ยงกระเหลี่ยง
อ๋อมันเป็นสองรส
ไม่ใช่มันอันหนึ่งจะเป็นน้ำปรุงเดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้เป็นปลาร้าอันนี้เป็นน้ำปรุง
ตำก่อนเนาะ yes yes yes
กินเหรอหรืออะไร
อันนี้คืออันนึงนะครับก็ มะเขือเทศ
ตอนอยู่เราถ่ายละครด้วยกันเราคุยกันบ้างปะ
ก็คุยนะ
จำไม่ได้ หรอ
ก็เติบหนึ่งอยู่นะ
อ๋อที่ตำแซลมอนปะ
เออฮะ
อ่ะพี่เลี้ยงเหรอวันนั้นอ่ะ
ใช่เธอว่าใครเลี้ยง
อ๋อไม่รู้
ที่ปูไข่ดองปูแซลมอนน่ะ
ว่าเห็นเขาสั่งกันมาก็ดูดได้
ปูไม่สุกหนู
ดูดิไข่ด้วยนะ
แล้วใส่ไหม
3 1
เมื่อกี้ลง story คนบอกว่าไม่คิดว่าเรารู้จักกันด้วยทำไม
2 แล้วยังไงมันไปยังไงไม่นะเออ
เราเล่นละครด้วยกันค่ะทุกคนไม่ต้องเอะใจไปว่ารู้จักกันได้ไงเราเล่นละครด้วยกันถ่ายกันเป็นปีนู่น
อืม ใช่ 2 2
เขาเล่นละครเป็นนะเห็นอย่างเงี้ยเขาเล่นดราม่าใช่บอกไปแล้วสงครามหมอลำ
อะไรนะ
ครับ
มากปลาหมึกแบบ
กินไก่เอาไป จบไป
เลิศเลิศ
ตี วันนี้เอาแบบผู้ดีนะครับแบบไม่เผ็ด
จริงปะเนี่ย
จริง
ให้หนูใส่เหรอหนูก็ใส่เยอะดิ
เอาเลยจ้า
เยอะของเราได้เหรอ
ได้เลยเหรอ
เอาอีกเหรอ
พี่อีทลงเป็นถุงเลยพอ
ว้าย
<laughs> ได้อยู่อันนี้พอไหม
ได้แต่ว่าหนูว่าต้องเพิ่มความเผ็ดอีกนิดมันไม่มีความเผ็ดเลยว่ะเมื่อกี้
ใช่มันไม่เผ็ดไง พอยัง
จะรู้ไหมว่ามันจะเผ็ดไหมเนี่ย
ว่าตายหรอก ก็เธอบอก2 เม็ดเนาะ
ก็เอาให้มันมีรสชาติแบบนัวเผ็ดนิดนึง
เอาวันนี้แหละอันนี้คืออร่อยเลยเนี่ย
แต่ไม่ได้แบบส้มตำเด็กเราจะใส่ข้าวปุ้นไหม
ไม่เดี๋ยวข้าวปุ้นเขาจะลงตรงนี้เพราะว่ารู้จักข้าวปุ้นใช่ไหมแล้วข้าวปุ้นลงตรงนี้
อร่อยแล้ว
ทำไมอ่ะทุกคนต้องตื่นเต้นกับภาษา
นี่อร่อยแล้ว
ขนมจีนอ่ะ อุ้ยแมลงวันตัวใหญ่จัง
อุ้ยน่ากินมากเลยว่ะ
อ่ะ ครบ
อันนี้คือปลาหมึกสาย8
ทำไมสายแปด
มันมี8ขานับดูสิ
หนึ่งสองสามนี่มันหนวดไม่ใช่เหรอพี่มันไม่ใช่ขามันคือหนวด
งั้นเราจะชนกับเธอ ตั วมัน
ช่างมันเถอะ
โอ้ยไม่ชงไม่ชนเลยเนาะนี่ กรอบไหม อร่อยมาก ไอ้อยากกินนะสิ
แม่อยากกินตีน
มันจะกึดๆอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนแบบว่าซูเปอร์นะ
นี่เหรอ
yes
ไม่เคยกินตีนเลยอ่ะ
คำหนึ่งเลยนะ
ครั้งแรก
จับเลยด้วย
เอาดิ
จริง
ซูมหน่อยซูมหน่อยครั้งแรก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าไม่เคยกินตีนไก่จริงๆแต่ไม่เคยกิน
หมดเลยนะครับ
จริงเหรอคำเดียวเหรอ
หมดเลยอ่ะจริงเหรอเบส
อืม
เผ็ดเลยนะ
เออเขาน่ากินว่ะเขาก็กินน่ากินนะเนี่ย
มันไม่มีกระดูกอ่ะ
ก็ใช่ไงไม่มีกระดูก
ไม่เป็นอยู่
ปิดไว้ก่อนไหม
อุ๊ยอันนี้ก็น่ากินกันเราก็อยากกินเขา
ได้หรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึง
ตำ ใส่ไปเลย ช้อนแล้วก็ไม่มีทีนี้
อย่างนี้เหรอ
เขาเรียกอะไรนะเนี่ยผักกาดอะไรนะ มันเผ็ด
อะ
เออ
เอาไหนอ่ะ
แล้วไง อันไหนอร่อย
อันนี้
อ่ะเด็ก
เผ็ดก็ช่างมาเถอะ มีชน
เรื่องคำใหญ่มาก
เชียร์
คำใหญ่มากว่ะของหนูอะ
ได้ไหม
เดี๋ยวกัดเอากันครึ่งนึง บ้าไปแล้วคำเดียวเลยเหรอ หนูต้องกัดเอาแล้วล่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อร่อยมาก
อืม อร่อย อืม
ชีวิตเรามีความสุขเพิ่มขึ้น
เหรอ
ไม่วุ่นวายกับใครด้วย แต่ก็วุ่นวายอยู่
ใบถึงอยู่ไหน
อันนี้อร่อยมากอ่ะอันนี้อร่อยมากอ่ะอันนี้
กุ้งอร่อยมาก กุ้งอร่อยมาก เบคกุ้งอร่อยมาก
อืมอืม อืม อืม
เราเห็นว่าแบบสร้างอะไรนะไอ้อะไรนะ
พญานาคเหรอ
พญานาคเป็นไงบ้าง
ถ้าแวะไปร้อยเอ็ดก็ไปถ่ายรูปให้หน่อยนะ
อันนี้น้ำจิ้มไหน
ที่จริงมันจะมีน้ำจิ้ม ไม่เผ็ดอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ให้กินหรอก
อืม
อันนี้ปลาจากร้านปะ
อืม
อร่อยว่ะ
เฮ้ยอร่อยหมดเลยว่ะ
จากร้านประจำที่แต่อย่าดูเลย
เพราะว่าไม่ค่อยกินแล้วมันแบบเดี๋ยวมันจะแสลง
ใช่เดี๋ยวมัน เดี๋ยวอันธาตุเราไม่ได้ไง
ธาตุเราไม่แข็งแรง กินไอ้ที่มันกินได้อะ
โซจึ้ง
ตอนแรกว่าจะเอากุ้งเต้น
มันก็เต้นอร่อยมากทุกคน
นี่
อันนี้นะน้ำลง แกะละ
เลิศอ่ะ
อร่อยเก่ง
แบบเลิศอะ เริ่มเผ็ดละ
เผ็ด
แต่เผ็ดแบบอร่อยนะเผ็ดแบบทนได้เผ็ดแบบต้องสู้ เผ็ดแบบ เลิศ
เราไม่คิดว่าเขาจะมานั่งกลางทุ่งนากับเราแบบนี้โดยบรรยากาศ
เวอร์มาก
40 องศาเซลเซียส
ทำไม
ลมไม่มีเนาะ
นี่คือชีวิตจริงหนูเลยนั้นอ่ะ
ลมก็ไม่มี
เป็นแบบนี้
เคยไปแบบนี้ปะช่องวันให้เล่นหน่อยสิ
ให้เล่นอีกรอบนึงเลย
เอาแบบกินกินเอาแบบอัน
มันเล่นไม่ได้ไง
แต่หนูพูดอีสานไม่ค่อยได้อะ
ไม่เห็นจะ โอ๊ะ
ปกติมันก็โอ๊ย
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่นะขายอะไรอยู่นะ
ก็ไลฟ์ TikTok มีผลิตภัณฑ์ตัวเอง มีลิปสติก มีครีมบำรุง มีกันแดด
อืม
อันนี้มาทำเพราะว่า ไม่ว่างไง ว่างมาไลฟ์แต่ถ้าไม่ว่าง
อ๋อ
ถ้ามีละครก็ไปถ่ายละคร ถ้ามีรีวิวก็ไปถ่ายรีวิว
อืม
แล้วแต่วัน
คิดว่าจะเปิดร้านอาหารหรือคาเฟ่ไหม
แม่คิด
คาเฟ่ก็ดีนะจริง
แม่คิดแต่หนูไม่คิด
แม่คิดเลย
หนูไม่คิด
คาเฟ่ไหม
แม่อยากจะไปเปิดที่เขาใหญ่ค่ะ อยากไปซื้อ
อืม
เขาก็ง่ายกันหมดแหละ ใครเขายากเหรอคะ
มันก็มีอยู่
เออ
บางคนชวน8 รอบแล้ว แต่บ่มาก
เข้าใจเข้าใจเคยเจอเหมือนกัน ไม่พี่ไปชวนเขา8 รอบนะหนูชวน2
นะ
รอบไม่มาหนูไม่ชวนรอบ3แล้วนะ
ใช่ไหม
หนูให้โอกาสแค่2 ครั้ง ไม่มาก็ไม่งอแล้วเด้
อืม
ถ่ายคนอื่นก็ได้
อืม
คำใหญ่อีกแล้ว
อืม
คำใหญ่อีกแล้วสาวเธอเอ๋ย อ๋ออ๋อ อื
อืม
ม
แสงสวยด้วยวันนี้
ร้อนไหมอ่ะ
อืม
เขามีรังสี UVE แล้วตอนเนี้ยบำรุงผิว
พอแล้วอ่ะ โดนแดดเต็ม
อร่อยอ่ะ
15 นาที
มันก็อร่อยกว่ากินที่ร้านเนาะ
อืม
นี่แหละพี่น้อง